สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะมนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ พลังงานนะคะของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะ พลังงานของชาวธาตุไฟค่ะ10เหรียญ The Sun นะคะ Temperance หนึ่งไม้เท้า แล้วก็ราชาถือถ้วยนะคะ ทิศทางพลังงานทางความรู้สึกนะมนว่ามันเป็น step ของ การได้มีแนวทางของการ support อะไรบางอย่าง กับเรื่องราวแล้วก็บางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ มีเรื่องของ passion แนวทางโอกาสของ step ต่างๆเนาะ คือมนว่ามันมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทิศทางในชีวิตของคุณที่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะก้าวไปสู่สิ่งที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นโอกาสของการเริ่มต้นที่ดี เป็นโอกาสของพลังงานความสดใสเนาะ ความ happiness นะคะในชีวิต แล้วก็เป็นการเติมเต็มพลังงาน เป็นการแบบที่เราจะรับรู้ได้ว่ามันมีพลังงานของการเติม ในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็สถานการณ์ความรักที่เกิดขึ้นนะ แนวทางของการปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงต่อจากนี้ค่ะมนคิดว่ามันจะเป็น way ที่ดีต่อใจ มี passion แล้วก็มีโอกาสทางความรักปรากฏขึ้น มาพร้อมกับ passion และพลังงาน การ support ความรู้สึกต่างๆนะคะ ประมาณนี้เลยมนว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ เริ่มต้นพลังงานพลังใจเนาะ ให้ก้าวไปยกระดับไปอยู่ในจุดที่ happy แล้วก็ดีต่อใจมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคุณมีความเป็นเด็กในตัวเอง มีพลังงานของความสดใส มีพลังงานของความร่าเริงนะคะ ความเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่เนาะ มาพร้อมกับโอกาสแล้วก็ passion ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์และทิศทางการปรับเปลี่ยนและการเปลี่ยนแปลงต่อจากนี้มนคิดว่าคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตจริงๆ แล้วก็นำพาให้ตัวคุณ happy มากขึ้น มีความสุขในการใช้ชีวิตต่อจากเนี้ยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เป็นบรรยากาศทางความรู้สึกเนาะ ตัวมนมองว่าช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะได้เติบโต เป็นช่วงที่คุณจะได้เรียนรู้ แล้วก็เติมเต็มพลังงานของคุณให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป เรามาดูกันหน่อยว่าพลังงานแบบไหน คนแบบไหนนะคะ ที่เขากำลังจะเข้าหาชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูในเร็วๆนี้นะ แปดไม้เท้าค่ะ 5ถ้วยนะคะ ราชินีถือถ้วยแล้วก็9เหรียญค่ะ พลังงานพลังใจมนคิดว่ามันจะมีการเรียนรู้ มีพลังงานของการ support ทางความรู้สึกนะคะ มีในแง่มุมที่เป็นความรู้สึกเสียดายเสียใจอะไรบางอย่างเนาะ ฉะนั้นมนว่าคนที่เขาเข้ามาเขาน่าจะรู้สึกว่าถ้าไม่เข้ามา ถ้าไม่แสดงออกเขาน่าจะต้องรู้สึกเสียดายหรือว่าเสียใจบางสิ่งบางอย่างแน่ๆเลย เป็นเรื่องของโอกาส เป็นเรื่องของการสื่อสารที่จะมีการส่งข้อความมาในเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็มันว่ามาพร้อมกับพลังงานพลังใจที่เป็นการเรียนรู้ เป็นการที่ยึดหลักของพลังงาน happiness พลังงานความสุขเป็นที่ตั้งเนาะ มีความเสียดาย มีความรู้สึกว่าถ้าไม่เข้ามาก็จะพลาดโอกาสนี้ไป ไป support ในเรื่องของความรักอะค่ะ น่าจะมี step ของการได้แบบส่งข้อความมาในเร็วๆนี้ มนคิดว่าคนคนนี้เขาจะมีการสื่อสารมาหาคุณนะคะ ปรากฏช่วงเวลาของข่าวดีแล้วก็การอัปเดตอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นเนาะ พลังงานพลังใจนะคะ 9 เหรียญทิศทางพลังงานที่มีความสุข happiness กับตัวเอง มีพลังงานของการที่จะได้ support ในเรื่องของจิตใจ support ในเรื่องของพลังงานนะคะ มนรู้สึกว่าถ้าคุณเจอคนคนนี้ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่มีการแสดงออกในความรู้สึก คิดยังไง รู้สึกยังไง ก็จะมีการแสดงออกมาอย่างค่อนข้างชัดเจนเนาะ ก็แอบมองว่าเป็น way ของคนที่เขาแบบ น่าจะรู้สึกภูมิใจ รู้สึกว่าเสียดายในตัวคุณนั่นแหละอะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าการ take action นะคะ แล้วก็แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะ จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ขอใช้เป็นสำรับนี้นะจ๊ะ ดูแนวโน้มกันหน่อย The Fool ขึ้นมานะคะ มี The Hangman น่าจะดูเหมือนแอบใช้ความคิดกันเยอะ นิ่งๆ กันนิดนึง แล้วก็มีจุดที่เป็นความแข็งแกร่ง เป็นความมั่นใจในตัวเองนะคะ พลังงานของการที่แบบ ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้น ใช้เวลาทบทวนพลังงานความรู้สึกต่างๆนะคะ ใช้เวลาในความแข็งแกร่ง ความมั่นใจในความเป็นตัวตนของตัวเองสมมติว่ามันเป็น step ที่จะทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงมั่นใจกันยิ่งขึ้น แล้วก็มีพลังงานอิสระที่เกิดขึ้นรู้สึกว่ามันมีความ freedom happy กับตัวเองยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะจุดที่แข็งแกร่ง จุดที่เป็นแรงกายแรงใจในช่วง step เวลาต่อจากนี้นะคะ มันจะนิ่งขึ้นอะแล้วมนว่าเหมือนต่างคนก็ต่างเข้าใจบริบทของตัวเองใช้ความคิดอาจจะยังอยู่ในจุดที่ไม่ได้แบบว่ารีบร้อนในการลงเอยแต่ว่าเห็นว่าอาจจะมีการได้เดินทางมาเจอกัน หรือมองว่าสถานการณ์นี้คุณก็เอาอยู่นะทุกคน มีความ freedom มีความเป็นอิสระในตัวตน มีความอิสระในตัวเองเนาะนิ่งขึ้นอะไปดูกันว่าพลังงานจะเป็นยังไงอีกจ๊ะ ขอดูคำแนะนำหน่อยมนจะใช้เป็นสำหรับนี้นะคะ The Magician นะคะ Justice ค่ะ The Lover นะคะ แล้วก็สี่เหรียญ มี step ของความคิดอะไรเยอะๆเลย คิดเยอะคิดมาก มีความหวง มีความกังวล มีพลังงานของ passion นะคะ แล้วก็โอกาสทางความรัก ความแฟร์ ความยุติธรรมใน step ของแง่มุมความสัมพันธ์ การมีเหตุมีผลนะคะ พลังงานของเป้าหมาย พลังงานของแรงดึงดูด ทิศทางพลังงานที่จะเกิดขึ้น passion ทางความรัก แล้วก็มนคิดว่ามันน่าจะเหมือนกับคุณน่าจะได้เลือกตัดสินใจสิ่งต่างๆ ต่อจากนี้อยากให้คุณประมวลความคิดประมวลเหตุผลต่างๆเนาะกับสิ่งที่คุณตั้งใจในการที่จะ manifest อะไรที่มันเป็นเป้าหมายมันสอดคล้อง สอดรับกับคุณได้อย่างเต็มที่ได้อย่างดีไหมนะแล้วมันจะมีแนวทางของการที่แบบมันจะมีเรื่องราวที่ปรากฏอยู่นะจ๊ะ ชาวมีนนะคะ ชาวธนู เมถุนค่ะ ประมาณนี้เลยต้องบอกว่า เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆก็อยากให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ถ้าส่วนไหนที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจก็ไม่ต้องรับเอาไปนะ อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะ